ครับสวัสดีครับผมอยู่ที่ในงานประกวดนะครับขณะนี้นะมาดูสายประกวดครับก็นี่นะ อ๊อดอัปเกรดนะครับเจก็มาดูนะครับจากร้านนะฮะ มาดูนะว่าเป็นไงบ้าง ก็เป็น Mio นะฮะ Mio อัปเกรดนะครับสองแสนกว่านะ เอฟ ซี อ่ะพูดหน่อยเลยพูดหน่อย
เอาเลย
อะไรจะนี่
นะครับ แมงสาบครับตัวนี้สามหมื่นกว่าครับ
โอ้สามหมื่นบาทเลย
สามหมื่นสามหมื่นสามเลยครับตัวนี้
เฮ้ยพูดตรงนี้เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องเอามันได้ยิน
อ่าครับตัวนี้สามหมื่นสามครับ
โอเคสามหมื่นสามอะไรต่อ
โอเคครับ เป็นน็อตไทเทเนียมแท้ของช่างอิสระยาทุกชิ้น
โอ้โห
ทุกตัวครับผม
จับไปมีอะไรต่อ
ครับผมไล่มาครับมีปลดวาล์วของสวิฟไทยแลนด์อ่าชุดไฟเลี้ยวหน้าสีรุ้ง
สีลุงนะฮะ
แล้วก็นะครับอ่าชุดปั๊มครับ
ชี้หน่อยชี้เลยเอ้า
อ่าชุดกระปุกกับปั๊มเนี่ยตัวเนี้ยเป็นของช่างอิสระยาชุดนี้ฝากระปุกกับก็พันกว่าบาทอ่ากระปุกก็พันกว่านะครับ
อ่า
อ่าแท้นะครับตัวนี้สองหมื่น โลโก้แดงนะครับ มือคลัตช์โคเคน โคเคนนะครับตัวนี้หมื่นสี่ หมื่นสามหมื่นสี่ประมาณนั้นนะครับ แท้ทุกอย่างนะครับ
นะครับลานประกวดนะครับ
กันสะบัดใช้ได้จริงกันสะบัดไวเลสนะครับ
ใกล้ๆกับกรรมการตัดสินนะครับขอความร่วมมือนะครับขอให้ท่านออกจาก
ไวเลสแท้นะครับอ่าครับผม ขาตั้งคู่ขาตั้งข้างครับ
จุดประกวดหน่อยนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ
น็อตทุกตัวเป็นของช่างอิสระยาทั้งหมดนะครับ มาดูชุดหลังกันเป็นโช้คไวเลสแท้
โอ้โห
โช้คไวเลสแท้นะครับ และที่เด็ดสุดป้ายทะเบียนตองแปดตรงแน่นอนครับ
โอ้โห
ตรงแน่นอนครับ แปดแปดแปดกระบี่นะครับ ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าสี่หกนะครับนะ ตรงรุ่นนะครับ
พีซีเอ็กซ์ อีกหนึ่งคันครับ
ยามาฮ่านะครับดูได้เลย
พีซี เอ็กซ์ อีกหนึ่งคัน
ไม่ใช่เอาป้ายกันอื่นมาใส่นะครับของเขาเลยนะครับ
สี่สิบเก้าอยู่ไหนเราจะได้เคลียร์ครับผม
เก็บทุกเม็ดนะครับ อะไรแท้ทุกชิ้นน็อตไทเทเนียมแท้หมดเลยครับออนอัปเกรดกระบี่นะครับ
สี่สิบเก้า พี ซี เอ็กซ์หมายเลขสี่สิบเก้าเรารอท่านอยู่นะครับหนึ่งคัน
วันนี้เอารถมีโอสีแดงมาส่งให้ลูกค้านะครับผม
ยอดสุดยอด
ก็คันนี้ตั้งรถตั้งปั้นไปก็คือ
ที่ลงทะเบียนสี่สิบเก้าเรารอท่านอยู่นะครับ
หลักสองแสนเลยนะครับตั้งรถตั้งปั้น เท่าแต่อะไรก็เกือบสองแสนเลยครับคันนี้ครับ
ร้านร้านช่างออสนี่อยู่
พี ซี เอ็กซ์ สี่สิบเก้า
ร้านออนอัปเกรดกระบี่นะครับอยู่จังหวัดกระบี่ครับ
ที่ไหนครับ อ๋อนี่มาอยู่
ทางร้านจะเน้นเป็นรถสวยงามสายประกวด อย่างเดียวครับ
พี ซีเอ็กซ์
สวยงามสายประกวดนะครับติดตามได้นะครับ
สี่สิบเก้า
Facebook ออนอัปเกรดของดีเมืองกระบี่แล้วก็วันที่ยี่สิบหก กันยายนนี้ครับเจอกันที่กมสิบแปด
สี่สิบเก้าไหมคันนี้
อ่าผมกับช่างอิดสารยาได้รับเกียรติทำงานร่วมกันที่สนามกมสิบแปดนะครับ
สี่สิบเก้าไหม
แล้วก็ประมาณปลายปีนี้จะมีงานผม ที่กระบี่รับรองว่ารถเทพๆมาเยอะแน่นอนครับผม
โอ้สุดยอดนะกับงานนี้นะ
รถหลักล้านมาเยอะแน่นอนครับ
เอ้างานของเอ่อช่างออสนี่เป็นชื่ออะไรฮะชื่อ
ชื่อร้านเลยออนอัปเกรดของดีเมืองกระบี่ครับผม
อ๋อก็คืองานงานงานแข่งขัน
เอางานงานก็ออนอัปเกรดเลย
เอาโอเคก็ใช้ใช้สนามที่ไหน
ออน ชื่อ ชื่องานก็เป็นออนอัปเกรด by อิสระยา
โอเค
ก็เดี๋ยวสนามสถานที่เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ
ที่ไหนสงขลาหรือว่า
ที่กระบี่ จังหวัดกระบี่ครับผม
โอ้จัดสนามอยู่ไหนสนามจัดแล้วเหรอ
จะเป็นจะเป็นงานโชว์อย่างเดียวนะครับ จะเป็นสายชิลจะไม่มีงานแข่งเอาเรามาสนามแข่งเยอะแล้วเราเอาแบบธรรมดาชิลๆบ้าง
สายสวยสายสวยสายอ่า
อ่าเอาแบบว่านั่งฟังเพลงสบายๆดูพริตตี้โคโยตี้เต้นสบายมาก
อ๋อนี่คือเทรนใหม่มาอีกแล้วนะ
ใช่ครับดู sexy car wash รถยนต์มอเตอร์ไซค์อ่าเอาแบบบรรยากาศแบบชิลๆบ้างครับ
แต่ที่กระบี่นี่รู้ยังว่าอยู่ไหนไม่ยังยังไม่รู้ดิ
ก็อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เลยครับ อยู่บริเวณร้านผมนะครับ
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ coming soon นะอย่าลืมนะครับติดตามเพจด้วยนะครับใน Facebook ของแกด้วย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งวันเวลาอีกทีนะครับ
ใช่นะ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับเอาละฮะเป็นไงบ้างครับออสอัปเกรดนะตอนนี้การส่งลูกค้าไปนะสุดยอดมากนะกับคันนี้ แต่ละคันนะโอ้โหนี่ฮะเหลือเชื่อนะเกือบสองแสนกว่านะ เอฟ ซี ขอบคุณนะครับที่ติดตาม
D J
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah.